ครับวันนี้นะครับโค้ชบอลจะมาสอนวิธีสมัคร Poloniex นะครับ Poloniex ถ้าภาษาอังกฤษนะครับไม่ค่อยแข็งแรงนะครับถ้าสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Poloniex นะครับ เราก็ไปโหลดที่ Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับมีแอปพลิเคชันครับ Poloniex นะครับ เราก็กดเข้าไปที่แอปครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นรูปไฟนะครับตัวนี้เลยนะครับ ตามลูกศรชี้เลยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ เราจะสมัครได้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับ โอเค เข้าไปเลยครับ ลงชื่อสมัครใช้ถ้าท่านใดสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยโอเคเรามาสมัครใช้งานกันนะครับ ใส่อีเมลช่องนี้นะครับตามลูกศรชี้นะครับค่อยๆทำกันนะครับ ใส่อีเมลเข้าไปครับ ให้เป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัวแรก แล้วก็พิมพ์เล็กต่อมานะครับแล้วก็ เป็นตัวเลขนะครับสัก สี่ห้าตัวนะครับเป็นพศเกิดหรือว่า เบอร์โทรศัพท์ที่เราจำได้ก็ได้ครับแล้วก็จดใส่กระดาษด้วยนะครับสำคัญนะครับรหัสพวกนี้ แล้วบรรทัดที่สองนะครับยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ตรงกับข้างบนนะครับตรงกัน โอเคนะครับตรงนี้ ตัวล่างตรงนี้นะครับ โค้ดนะครับเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เราก็กดนะครับ คลิกเพื่อยืนยันนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกด้วยนะครับ แล้วก็ใส่จิ๊กซอว์ให้ตรงครับ เลื่อนได้นะครับจิ๊กซอว์อ่า คุณผ่านแล้วเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ต้องไปดูที่อีเมลนะครับอีเมลนะครับ โปรดยืนยัน อีเมล address ของคุณ โดยคลิกลิงก์ที่เราส่งไปยังอีเมลของคุณโอเคนะครับไปที่อีเมลกันเลย กดหน้านี้ออกไปครับ แล้วก็ไปที่อีเมลเราครับ อ่าเราก็ไปดูครับอีเมลนะครับการที่จะไปดูอีเมลนะครับ เราก็เข้าไปที่กล่องจดหมายทั้งหมดนะครับ ถ้าใครไม่เจอเข้าไปที่กล่องจดหมายทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะเจออีเมลนะครับทั้งหมดเลย เนี่ยครับสองทุ่มหนึ่งนาทีนะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับ Poloniex นะครับ เราไปยืนยันอีเมลกันครับ แถบสีเขียวนี้เลยนะครับตรงนี้เลยตามลูกศรนะครับ เปิดครับ ยืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรายืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับ อีเมลเราก็ใส่เข้าระบบได้เลยครับ ใส่อีเมล address ของเราที่เราสมัครเมื่อสักพักนี้นะครับ ใส่ไปเลย เรียบร้อยครับ แล้วขอใส่รหัสผ่านแป๊บนึงครับ เราก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัสผ่านตั้งรหัสผ่านให้รัดกุมนะครับ แล้วจดไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็กดคลิกเพื่อยืนยันเลยครับ ทำตามไปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาดูคลิปใหม่ได้นะครับ แล้วก็กดจิ๊กซอว์ให้ตรงครับ เรียบร้อยครับ คุณผ่านแล้วครับ แล้วกดออกไปเลยครับ เราไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่เราโหลดมา เราก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ ใส่จิ๊กซอว์ให้ตรงครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เข้าสู่ระบบครับ เข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ เท่านี้เองครับ เราก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญดิจิตอลได้แล้วนะครับ ดูแอปนี้จะดูมาตรฐานนะครับเนี่ย มีการโหลดที่ Play Store ด้วยอะไรด้วยก็โอเคนะครับ เหมือนกับคล้ายๆพวก Bitkub Binance นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้สมาชิกนะครับ มาสมัครตัวนี้นะครับ ลองดูครับ ของเรานะครับมีกระดานให้เลือกสามกระดานนะครับ ถ้าใครสะดวกหรือว่าสะดวกสะดวกกระดานไหนก็โหลดกระดานนั้นนะครับ เลือกได้อย่างใดหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าสมัครได้ทั้งสามกระดานเลยก็ได้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาสอนกันแบบสมัครครั้งแรกให้ดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ลองทำตามคลิปนี้ดูครับ เพื่อเผื่อมีประโยชน์นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ก็มาทำให้ทุกท่านทุกคนดูเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา อยากให้ทุกคนนะครับ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็จะพยายามทำคลิปสอน แม้เราจะไม่เป็นทำครั้งแรก เราก็จะพยายามให้สมาชิกนะครับ ทุกคนจะสำเร็จไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ